ช่วงเย็นที่ผ่านมา 5 โมงเย็นคุณแม่เดินทางไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์พร้อมกับร่างของคุณแตงโมนะคะในส่วนของขั้นตอนอย่างที่บอกนะคะว่าทางคณะกรรมการจาก3โรงพยาบาลก็ต้องคุยกันก่อนประชุมกันก่อนแล้วก็ต้องดูเอกสารที่ทีมนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยผ่าชันสูตรครั้งแรกส่งมาต้องถามข้อมูลจากแพทย์นิติเวชคนที่ผ่าชันสูตรรอบแรกด้วยนะคะต้องประเมินข้อมูลแล้วก็ 8-9 จุดที่ทนายบอกมาเนี่ยต้องประเมินกันดูว่าตกลงแล้วจะผ่าตรงจุดไหนอะไรยังไงบ้างนะคะจะผ่าไม่ใช่นับหนึ่งใหม่นะคะแต่เป็นผ่าเฉพาะจุดที่ยังสงสัยเท่านั้นทีนี้พอผ่าสิ้นสุดไปแล้วเนี่ยเอาไปวิเคราะห์ค่ะก็จะไปประชุมรวบรวมข้อมูลแล้วก็จะประมวลทั้งหมดเนี่ยนะคะชี้แจงต่อคุณแม่แล้วก็สื่อมวลชนอีกครั้งแม่บอกว่าตอนนี้แม่เริ่มสบายใจแล้วคุณผู้ชมคะเพราะว่าฟังจากทางนิติเวชตำรวจแล้วนะคะก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งแต่ว่า หลังจากนี้ไปแม่บอกว่าก็คงจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางคุณหมอนิติเวชนะคะจัดการไปให้เรียบร้อย ผ่าชันสูตรรอบนี้แม่บอกว่าแม่ไม่ได้คาดหวังว่าผลจะออกเป็นแบบไหนเพียงแต่ว่าขอให้คลายข้อสงสัยในหลายประเด็น สิ่งที่ทางเจ้าหน้าที่ตอบคำถามแล้วก็อธิบายแม่ ดูจากสภาพศพแล้วแม่ไม่ได้รู้สึกคาใจแต่แม่ไม่ได้มีความรู้ทางด้านการดูศพเพราะฉะนั้นนี่เป็นที่มาของการผ่าชันสูตรรอบ2เป็นการ reset recheck นะคะเพื่อดูความละเอียดแล้วก็ชัดเจนอีกครั้งขั้นตอนหลังจากนี้แม่บอกว่าไงรู้ไหมแม่บอกว่าให้หมอจัดการไปนักข่าวไม่ต้องมาแล้วเพราะแม่ก็ไม่ได้มาเหมือนกันแตงโมก็ไม่ได้ออกมาคุณหมอพรทิพย์หรือว่าจะเป็นคุณหมอท่านอื่นๆที่ผ่าศพก็ไม่ได้ออกมาเพราะฉะนั้นขอให้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางคุณหมอจัดการไปนะคะเดี๋ยวลองไปฟังเสียงคุณแม่นะคะที่พูดถึง การที่พาร่างของแตงโมมาที่นิติเวชในครั้งนี้หน่อยค่ะ
ก็คือแม่ก็ยังสงสัยเหมือนกัน
อันนี้ยังขอให้เป็นลูก
ยังให้คำตอบไม่ได้นะครับ
ของคดีเนาะ
แต่พรุ่งนี้เนี่ยจะได้เจอคุณหมอพรทิพย์ใช่ไหม
ไม่เจอไม่เจอ
คุณหมอจะมาดูเอง
ไม่ วันพฤหัส
อ๋อวันพฤหัสทีเดียวเลยแม่ก็จะมาที่นี่ด้วย
ค่ะ ไม่มา
อ๋อก็คือปล่อย
ไม่เกี่ยวกับคุณแม่ละเป็นเรื่องของคุณหมอละ
อ๋อ ให้คุณหมอกับคุณทนายคุย
ถ้าพวกคุณมาคุณก็จะไม่เจอคุณหมอนะเพราะคุณหมอจะไม่ออกมาโชว์ตัวนะคะ
อ่า ค่ะค่ะก็คือวันนี้ก็คือเสร็จสิ้นกระบวนการในการจะผ่าน้องรอบสองแล้ว
ใช่
ก็คือต่อไปก็คือส่งน้อง
ส่ งมานี่แล้ว
ก็จะให้คุณทนายกับคุณหมอกับทีมคุณหมอเขาจัดการดำเนินการ
คุณหมออย่างเดียวเลยค่ะไม่เกี่ยวกับทนายด้วย
อ๋อ ค่ะค่ะ
คุณหมอแล้วก็จะมีผู้ช่วยคนหนึ่งแค่นั้น
ค่ะ ค่ะ
ตรงฟันหัก
ตรงฟันแล้วก็ตรงแก้ม
ฟันก็ไม่หักนะ
ครับ อา
แต่ข่าวบางฉบับบางช่องเนี่ยมีเอารูปน้องฟันหักมา
อา
ไม่รู้ไปเอามาจากไหนนะ
อา
คุณแม่ดูก็ไม่มีฟันหักฟันสวยแต่ฟันยังสวยแล้วก็มี หน้าช้ำๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของ คนที่จมอยู่ในน้ำ3 วัน
ครับ
มันก็จะเป็นสีม่วงๆแล้วล่ะวันที่ 3แล้วก็จะมี
อืม
คืออะไรนะคะตรงคอแม่สงสัยว่าโดนรัดคอหรือเปล่า
อา
ปรากฏว่า ตรงคอเนี่ย มันเป็นสีคล้ำๆ คือน้องโมใส่สร้อย3เส้น
ไหนก็
แล้วมันอาจจะคือศพถ้าจะต้องกลิ้งไปกลิ้งมาในน้ำเนี่ยมันอาจ
อาเสียสภาพอา
มาบาดมารัดคอไว้คือถ้าต่อไปนี้นะ ถ้าคุณแม่จับได้ว่าใครมาด่าคุณแม่หน้าเงิน เห็นแก่เงินอะไรอย่างเงี้ยนะไม่เห็นแก่ลูกไม่ช่วยลูกอะไรเงี้ย คุณแม่ดำเนินคดีจริงๆ จริงๆนะอันนี้พูดจริงนะ ผิดพรบ คอมพิวเตอร์ด้วย
แม่บอกตอนท้ายไงแม่บอกว่าแม่จะไม่ยอมละนะโซเชียลเล่นแม่แรงเหลือเกินนะคะบอกว่าแม่หิวเงินไม่ห่วงลูกนะแถมยังเอาพูดถึงคุณแตงโมเนี่ยในทางที่ผิดๆอีกนะบอกว่าเป็นเด็กเอ็นบ้างอะไรบ้างเนี่ยแม่บอกแม่ไม่ยอมนะจะให้ทนายเนี่ยดำเนินการทั้งหมดนะคะแล้วแม่ก็ยังขอบคุณไปที่สุริยาหีบศพด้วยนะคะเพราะว่าเป็นคนจัดทำโลงให้แล้วคุณแม่พูดด้วยความอิ่มใจอะนะเพราะว่าลักษณะของ
ครับ ครับ ฮะ
โลงเนี่ยเป็นสีชมพูอ่อนนะคะสลับกับสีน้ำตาลเป็นสีที่คุณแตงโมชอบมากแม่บอกแบบนั้นนะคะและที่สำคัญพอเปิดเข้าไปในโลงเนี่ยเจอตุ๊กตาสีชมพูที่คุณแตงโมเนี่ยเคยซื้อให้พ่อโสนะเป็นสิ่งที่คุณแตงโมเนี่ยรักมากนะคะ
ครับ ครับ
ตอนนั้นเนี่ยนะคะคุณแตงโมเคยซื้อให้พ่อโสหนุนตอนป่วยจนคุณพ่อเสียชีวิต
อืม
คือคุณแตงโมมีความผูกพันกับตุ๊กตาตัวนี้มากเหมือนเป็นตัวแทนของพ่อโสอ่ะคุณผู้ชมแล้วคุณแตงโมก็เก็บเอาไว้เพราะว่ารักมากๆพอตอนหลังเกิดเหตุเนี่ยเพื่อนๆตามหาตุ๊กตาตัวนี้ค่ะแต่ตามหาไม่เจอจนกระทั่งเนี่ยมาเจอในโรงในวันนี้ซึ่งคุณแม่บอกว่าแตงโมได้อยู่กับสิ่งที่เขารักมันก็เหมือนเป็นตัวแทนของพ่อโสแล้วนะคะ
ครับ อืม เดี๋ยวติดตามเรื่องนี้พร้อมกัน17 นู่นเลยนะ17 มีนาคม
ใช่ค่ะ คุณหมอจะไปวันนั้นเลยนะคะจะไปเรื่องของการดูการชันสูตรในวันนั้นด้วยนะคะ
อ่าฮะ ไปสังเกตการณ์ด้วยนะครับเอาล่ะเดี๋ยว
ใช่ค่ะ